วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับมาซ่อม หรือว่ามาเช็คระบบไฟครับ ซึ่งตัวนี้การไฟฟ้าได้มาทำการติดตั้งมิเตอร์เรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้งานได้ เป็นตู้คอน sumer ครับท่านผู้ชมที่ว่าช่างได้ทำการติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาดูสาเหตุครับว่ามันเพราะอะไร จึงไม่สามารถที่จะใช้งานได้ เจ้าของบ้านแจ้งมาว่า ขึ้นเบเกอร์ ขึ้นได้ปกตินะท่านผู้ชมแต่ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลูกย่อยเนี่ยขึ้นไม่ได้ลองเนื้อผมจะขึ้น หนึ่งลูกขึ้นได้นะครับ สองลูกขึ้นได้ สามลูกขึ้นได้ สี่ลูกขึ้นได้ ห้าลูกขึ้นได้ อ่าโอเคครับ พอขึ้นลูกแรกเนี่ย ตัวนี้จะดีดลงมาเลยเดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุครับว่าเกิดจากอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะปลดตัวมีปัญหาลงก่อนครับ ทีนี้จะขึ้นตัวนี้ไว้ เราจะไปดูภายในบ้านครับว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนี้มีตัวไหนใช้ได้บ้าง เดี๋ยวเราไปเทสนะครับ โอ้โห ไม่ได้ท่านผู้ชมเนี่ย เปิดปุ๊บเสียงไอ้เบเกอร์ตัวนั้นหล่นเลย เดี๋ยวเราดูครับ อ่าตัวเนี้ย ตีดลงแล้วท่านผู้ชม เราจะขึ้นใหม่ครับ อ่า จะปิด อ่ะ แปลว่า ระบบไฟต้องต่อผิดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาถอดตัวเนี้ย แล้วเช็คดูใหม่ จากสายไฟเมนนะครับหรือว่าจากเสาไฟฟ้า จากมิเตอร์เข้ามาก็จะมีสองเส้น เส้นหนึ่ง เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ไล่มาเรื่อย อ่าโอเคครับเส้นนี้ก็จะเป็นสายลาย หรือสายที่มีไฟ ส่วนอีกเส้นหนึ่ง ส่วนอีกเส้นหนึ่ง สายนิวตันอ่ะ อ๋อโอเคครับท่านผู้ชม สายนิวตัน มาต่อเข้าที่บาร์ตัวนี้ แล้วที่บาร์ตัวนี้ ที่บาร์ตัวนี้ ก็มาต่อพ่วงเข้าที่บาร์ตัวหนึ่ง เอา เอ๊ะ จะไหนเลยเป็นอย่างนั้น ส่วนสายลายอันนี้เข้าถูกต้องแล้ว หากว่าเราขึ้นเบรกเกอร์ตัวเนี้ย ขึ้นปุ๊บ neutral ก็จะขึ้นมามาลงฝั่งนี้ ลงฝั่งนี้ แล้วก็จะลงออกมา มารูนี้ นี่นะรูนี้อีกแล้วไม่รู้จะเข้าใจว่าท่านก็เข้าที่บาร์ตัวนี้เลย ส่วนสาย นิวไอสายลายตัวเนี้ย เข้าปุ๊บขึ้นเบรกเกอร์ปั๊บมันก็จะมาออกนี้ เดี๋ยวผมขึ้นแล้วนะครับ มีไฟนะ ขึ้นเบรกเกอร์แล้ว มีไฟมาก็จะมาเข้าตัวนี้เลยตัวนี้ก็มีไฟ เห็นไหมไขควงแดงๆนะท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้ก็เป็นสาย neutral หรือว่าถ้าหากเราขึ้นเบรกเกอร์ตัวนี้ปุ๊บตัวนี้ตัวนี้จะถึงกัน แล้วก็จะผ่านตัวกันช็อตกันดูด มาเข้า bar ground ส่วนสายลายตัวนี้ก็จะมาเข้าลูกย่อย เพื่อต่อใช้งาน อันแรกที่เราต่อใช้งานที่เราขึ้นเบรกเกอร์ตัวนี้แล้วมันไม่มันไม่ตัดเพราะว่านี่ครับ หนึ่งสองสามสี่นะตัวนี้ไม่ได้ต่ออะไรกันเลย คือไม่ต่อไม่ได้ต่อใช้งานนะพูดง่ายๆจะต่อแค่หนึ่งกับสองตัวเนี้ย เดี๋ยวลงก่อน หนึ่งกับสองตัวเนี้ย ตอนนี้ผมได้ทำการถอดสายลายออกแล้วท่านผู้ชมเนี่ย แยกออกต่างหากนะท่านผู้ชมนะแยกไว้ไกลๆเลย เดี๋ยวตรงจุดนี้ผมจะเอาเทปพันสายไฟพันไว้ก่อน ผมพันเทปไว้เรียบร้อยแล้ว แยกไว้ เดี๋ยวผมจะมาจัดตรงนี้ก่อนครับ การต่อก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม สายเส้นใหญ่ตัวนี้นะครับ สาย นิวตันของการไฟฟ้าครับส่วนตัวบนนี้เป็นสาย สายลาย ซึ่งสายลายนี้เรายังจะไม่ต่อเราจะมาจัดสายพวกนี้หมด หลังจากที่จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม บาร์ตัวเนี้ยเป็นบาร์สายกราวหรือว่าบาร์หลักดินที่เราต่อมาจากหลังบ้าน ก็จะมาต่อรวมกันกับที่สายนิวตันของการไฟฟ้า อ่านี่ต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่คือสายดินนะครับมาจากห้องต่างๆทีนี้ หลังจากสายนิวตันของการไฟฟ้านะครับหรือว่าหลักดินของเราเนี่ย ก็ต่อเส้นหนึ่ง ลงมาครับเพื่อที่จะมาเข้าเบรกเกอร์ ตรงคำว่า N ถ้าหากว่าเราขึ้นเบรกเกอร์ตัวเนี้ย สาย neutral ตัวเนี้ยก็จะมาโผล่นี้เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ N ขึ้นมาปุ๊บ ก็จะมาเข้าตรงนี้ เส้นนี้เส้นนี้ไม่ถึงกันนะท่านผู้ชมมันจะมันจะเว้นช่องกันอยู่ หากเราขึ้นเบรกเกอร์ปุ๊บ สายลายนะครับ สายเส้นที่เราจะมาต่อเนี่ยคือจะต่อเข้าตรงนี้เป็นสายลายหรือสายที่มีไฟ ขึ้นเบรกเกอร์ สายตัวเนี้ย ก็จะมาโผล่ที่ L ตัวเนี้ยซึ่งซึ่งชุดนี้จะเป็นชุดป้องกันไฟดูดหรือไฟ ไฟช็อต การต่อก็จะประมาณนี้ หลังจากที่ขึ้นเบรกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยทุกอย่างขึ้นเบรกเกอร์นะท่านผู้ชมขึ้นหมด สาย neutral ครับที่เราต่อรวมกันกับบาร์กาวกับการไฟฟ้าของเราเนี่ยหรือว่าหลักดินของเราเนี่ย ก็จะโผล่มาเส้นหนึ่ง ก็จะมีบาร์ ซึ่งบาร์ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมที่จะต่อไปใช้งาน ตัวนี้เป็นสาย neutral อ่า มารอที่สายแล้วท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ห้องที่หนึ่งห้องที่สอง เบรกเกอร์ตัวเนี้ย ก็จะเป็นเบรกเกอร์ที่ว่าปล่อยไฟหรือว่าจ่ายกระแสให้กับแต่ละห้อง เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย สาย neutral นะครับ เราต้องต่อแบบนี้ ซึ่งเริ่มแรกที่เขาต่อไว้เนี่ยคือหมายถึงว่า เขาสาย neutral ตัวเนี้ย มาเข้าตัวนี้ด้วย มันถึงทำให้เครื่องตัวนี้มันตัด มันเข้าใจว่าไฟฟ้ารั่วมันก็เลยพอเราขึ้นเบรกเกอร์ ไปกด เปิดไฟ ที่ต่อเบรกเกอร์ไว้เนี่ยมันก็จะสั่งตัด เพราะมันเข้าใจว่าไฟรั่ว วิธีการต่อก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม ไม่ยากครับท่านผู้ชมต่อก็ดูตามตำแหน่งที่ ที่ซื้อมาครับบางตัวเข้าล่างบางตัวอาจจะเข้าบนแล้วแต่แล้วแต่รุ่นนะครับท่านผู้ชมแต่ชุดรุ่นเนี้ย ยี่ห้ออะไรกันไม่รู้เนี่ย ไฮเทคหรืออะไรสักอย่างครับท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้เข้าล่าง ตัวบนก็จะมี บาร์ เข้ามาเสียบทั้งสองฝั่งแล้วออกมาก็จะมีบาร์ บาร์ L นะท่านผู้ชมหรือว่าบาร์มีไฟ เพื่อที่จะปล่อยให้ลูกย่อยแต่ละตัว ขึ้นจ่ายไฟ ตัวนี้เป็นสายที่อันตรายท่านผู้ชมอาจะต้องสวมถุงมืออันดับแรก แล้วพื้นเราก็ต้องมีรองเท้า เดี๋ยวผมจะต่อตัวนี้แป๊บนึงครับ ส่วนที่จะเข้าเบรกเกอร์นะครับท่านผู้ชมปอกสายเรียบร้อยแล้วก็เทปพันสายไฟพันไว้ครับ เวลาเราใส่ไปจะได้ไม่ต้องมาปอกสายไฟยุ่งยากครับ เดี๋ยวเราจะต่อข้างบน ผมจะใช้แคมรัดสายไฟหรือว่าสายดินนะท่านผู้ชม คราวนี้เราก็จะมาลองเครื่องนะครับ อ่าโอเคครับ หากมีข้อสงสัยประการใดนะครับท่านผู้ชมหรือว่ามีคำติชมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ